สวัสดีครับเพื่อนๆมาอัปเดตข่าวแมนยูกันต่อนะครับผมโคดี้ กัคโปครับได้แจ้งกับ PSV ว่า ต้องการย้ายไปอยู่ที่แมนยูนะครับเจสันเบิร์ดครับนักข่าวของเทเลกราฟรายงานว่าโคดี้ กัคโปครับได้แจ้ง PSV ไฮโอเฟนว่าเขาเนี่ยอยากย้ายไปทีมแมนยูไนเต็ดนะครับ แมนยูนะครับพร้อมทุ่มเงินในการดึงตัวนักเตะมาร่วมทีมโคดี้ กัคโปนะครับเป็นปีกดาวรุ่งของสโมสร PSV ไฮโอเฟนเขาก็ตือรือร้นที่จะย้ายมาอยู่กับแมนยูนั่นเองแมนยูนะครับสามารถตกลงเงื่อนไขส่วนตัวได้แล้วโคดี้ กัคโปนะครับคาดว่ามีค่าตัวประมาณ 35 ล้านปอนด์นะครับและสโมสร PSV ไฮโอเฟนจะไม่รับข้อเสนอที่น้อยไปกว่านี้นะครับโคดี้ กัคโปครับมีความคล่องแคล่วสามารถขึ้นเกมจากริมเส้น โดยเฉพาะตำแหน่งริมเส้นนะครับก็มีโอกาสเหมือนกันครับที่เทนฮากจะมองว่าเขาสามารถปั้นให้กลายเป็นกองหน้าหมายเลข9ได้เพราะส่วนสูงของกักโปนั้นสูงถึง 187 เซนเลยทีเดียวรูปร่างพอฟัดพอเหวี่ยงกับกองหลังได้เลยทีเดียวโคดี้ กัคโปครับสามารถทำได้ 12 ประตูและอีก 13 แอสซิสต์ งานนี้ก็ต้องรอติดตามมันต่อไปนะครับผมอย่าลืมนะฮะกดไลค์ Subscribe กดแชร์ให้ด้วย